ตอนนี้นะคะเซลแคทเขาก็อยู่บนรถของเขาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น FRR 190 แรงม้านะคะ โอ้โห ต้องบอกว่านะคะ เป็นผู้หญิงก็ขับรถ FRR 190 แรงม้าแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังสนใจนะคะ รถแบบนี้นะคะก็ติดต่อมากับเซลแคทได้เลยนะคะ วันนี้เราจะพามาชมกับรถคันนี้กันค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารถโม้ปูนใช่ไหมคะคุณลูกค้า <laughs> มีความเป็นสีขาวส้มๆนะคะ สดใสน่ารัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับเซลหนึ่งกับการมาถ่ายคลิปให้กับคุณลูกค้าชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเซลแคทนะคะอยู่ที่ด้านบนรถนะคะ รถคันนี้เป็นรถอะไรจ๊ะแคท
เป็นรถ มิกเซอร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแคทจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมรถมิกเซอร์นะคะ วิธีการใช้งานเนี่ยค่ะกับเซลล์หนึ่งนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน โอเค
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะแคทก็อยู่กับรถเจ้าตัว FRR 190 แรงม้านะคะ ก็เป็นมิกเซอร์นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นของเฮียสังวานนะคะ เป็นร้านวัสดุก่อสร้างในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ว่าใช้งานแบบไหน
ค่ะ
ไปกันเลย
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูแคทแนะนำรถที่ ติดตั้งให้คุณลูกค้า
สำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็น FRR 190 แรงม้านะคะ ก็เป็นรุ่นเฉพาะนะคะ ไว้ต่อตัวถังเป็นแบบโม้ปูนหรือมิกเซอร์การนี้นะคะ ก็คือจะมีflywheel PTO นะคะ ที่มากับโรงงานเลย เราไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ที่กำลังหมุนหมุนปั่นปั่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น flywheel PTO นะคะ ก็คือการทำงานของมันนะคะ มันก็จะส่ง มาจากห้องเตือ <laughs> มันก็จะส่งนะคะ แรงกำลังนะคะ มาจากห้องเกียร์นะคะ แล้วก็ส่งกำลังมายังเพลาให้ปั่นปั่นปั่นนะคะ แล้วก็ส่งไปยัง โม่ปูนให้ปั่นอยู่ตลอดเวลานะคะทำไมต้องให้ปั่นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า เพื่อป้องกันให้คอนกรีตนะคะ ที่อยู่ในโม่เนี่ยนะคะ ไม่แข็งตัวนะคะ ก็เลยต้องปั่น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 อยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ปั่นเดี๋ยวคอนกรีตแข็งตัวนะคะ ก็จะเกิดความเสียหายในโม่ได้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน
ใช้งานตรงไหนเนี่ย
ยังไม่ เนี่ยก่อนอื่น <laughs> อันนี้ก็เพิ่งศึกษามาเหมือนกันนะคะ ก็ขายรถมิกเซอร์เป็นคันที่2ยังไม่คล่องเท่าไหร่ก็ขออภัย ในที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไม่ดราม่ากันเนาะ
<laughs>
อันนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะคะ
ดูสาวแคทนะคะ <laughs> นี่นะคะ ไปศึกษามาแล้วนะคะ
เขาปลดล็อกตรงนี้ เดี๋ยวนะผมคิดว่า ค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวปลดล็อกนะคะ ของการควบคุมของ โม่ปูนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ปลดล็อกตรงนี้นะคะกดลงค่ะ นี่ก็คือก็จะปลดล็อกนะคะ อันนี้นะคะก็ จะหมุนโม่ไปทางไหนเราก็โยกไปทางนั้นนะคะ อันนี้ลองยกดูนะคะ นี่
หมุนแล้วนะคะ อันนี้หมุนไปซ้ายไปขวาเนี่ย
อันนี้ไปก็คือการทำงานของโม่ปูนเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็คือในขณะที่รถวิ่ง แต่ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือขณะที่เราจะเทปูน หลักการของการทำงานโม่ปูนจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันหมุนตามเข็มทวนเข็มนาฬิกาหรือว่า ทวนคะนี่ อันนี้ก็จะหมุนเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราขับรถอะค่ะ เราต้องหมุนทวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ได้ยินไหมเนี่ยเสียงดัง โอเค มันก็จะหมุนเวลาที่แบบเราจะเทปูน แล้วก็มีปุ่มตรงนี้นะคะ ให้หมุนเร็วขึ้นเราก็ปรับตรงนี้ได้ ปรับตรงนี้นะคะ ตรงปุ่มสีแดงๆ ก็จะให้รอบเร็ว
แรงมากเลยไม่ได้ยินเสียงแคทซี่แล้วนะคะตอนนี้
ถ้าอยากให้รอบเร็วก็ ปรับที่ตัว คันโยกสีแดง
เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ ถ้าอยากให้รอบเร็วอย่างนี้ค่ะ รอบมันก็จะเร็วขึ้น ค่ะแล้วก็รอบปกติพอเนาะนี่อันนี้ก็รอบปกติช้าๆขณะที่เราขับรถนะคะ เราก็จะหมุนโม่ไว้ประมาณนี้ เพื่อที่จะไม่ให้คอนกรีตแข็งตัวค่ะ เดี๋ยวเราลองกลับมาเวลาที่เราจะ อยู่หน้างานเตรียมตัวที่จะเทปูนนะคะเราก็ดึงคันเร่งกลับขึ้นมาให้มันหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ก็มาทางนี้นะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็พอหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วนะคะ ปูนมันก็จะไหล ลงมานะคะ จากตรงนั้นแล้วก็ลงมาตรงนี้ ตอนนี้ก็สามารถเลื่อนลงมาได้อีกนะคะ เวลาเทปูนอันนี้ก็คือเขาล็อกไว้ เราก็สามารถตัดตรงนี้แล้วก็ เทตรงนี้ อันนี้เอาไว้ทำไม อันนี้เอาไว้เพื่อที่จะต่อ ให้ ความยาวของปูนเผื่อว่าหน้างานจะคับแคบแล้วก็รถเข้าไม่ถึงอ่ะ ก็คือใช้ตัวนี้นะคะต่อจากตรงนี้แล้วก็ให้มันยาวๆ ถึงหน้างานได้ ค่ะ เดี๋ยวเราได้ โอเคค่ะเราก็มาดูอุปกรณ์นะคะในตัวของโม่นะคะมีอะไรบ้างก็มาเริ่มจากตัวถังตัวนี้นะคะถังสีส้มๆตัวนี้นะคะคืออะไรนะคะตัวนี้จะเป็นถังน้ำนะคะเพื่อที่จะใช้ในการผสมปูนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เผื่อที่แบบเวลาที่แบบปั่นโม่ไปอย่างเงี้ยปูนแห้งปูนอะไรก็สามารถใช้น้ำจากตัวนี้นะคะไปเติมปูนได้นะคะแล้วก็ถังตัวนี้นะคะบรรจุเท่าไหร่นะคะมันก็จะมีปริมาณนะคะให้บอกอยู่นะคะอยู่ที่550ลิตรค่ะของตัวนี้นะคะ ค่ะเวลาที่เราจะเติมน้ำใส่ก็ใส่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีวาล์ว ตรงนี้นะคะให้เปิดวาล์วก่อนนะคะแล้วก็ใส่พอใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดวาล์วไว้นะคะ แล้วก็ใช้งานค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับซ่อมบำรุงเวลาที่ตัวโม่มีปัญหานะคะเราก็เผื่อที่แบบโม่มันแห้งมันแข็งติดกับตัวโม่ข้างในนะคะเราก็สามารถแกะตัวนี้แล้วก็บำรุงรักษาได้ค่ะ ตัวโม่ตัวนี้นะคะมีขนาดบรรจุคอนกรีตได้ถึง4คิวนะคะ4คิวเลยทีเดียว
ในรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็คือถังเนี้ยบรรจุได้4คิว ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ตัวปรับเนาะ ปรับ ตัวการควบคุมการใช้โม่นะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อธิบายไปแล้วเบื้องต้นไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมเนาะเพราะว่าเปิด ค่อนข้างเสียงดัง เสียงการทำงานของโม่ค่อนข้างเสียงดังเนาะ ค่ะ แล้วก็เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะจุดสำคัญนะคะก็คือตัวอันนี้นะคะระบายความร้อนค่ะเป็นตัว oil cooler นะคะก็คือรถโม่ปูนนะคะจะทำงานก็คือมันจะปั่นอยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้แบบเครื่องร้อนเรา ก็จะมีตัวช่วยก็คือตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็ควรเติม น้ำมันนะคะเปลี่ยน ทุกๆ 4-5 เดือนนะคะเพื่อบำรุงรักษาให้ใช้งานได้ยืดยาวของตัว oil cooler นี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบการใช้งานเบื้องต้นการดูแลรักษาเบื้องต้นค่ะ โอเค
แล้วถ้าลูกค้าอยากได้แล้วจะติดต่อแคทยังไงอ่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถโม้ปูนแบบนี้นะคะสำหรับรถโม้ปูนของทางอีซูเรานะคะมีหลายขนาดนะคะเริ่มตั้งแต่ขนาดเล็กนะคะประมาณ2 ถึง 2.5 คิวนะคะก็คือจะเป็นตัว6ล้อเล็กของเรานะคะตัว NMR 130 แรงม้านะคะตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อ ใช้ในการต่อโม้ปูนโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ต่อมาเป็นรุ่นกลางๆนะคะก็ตัวนี้ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะก็จะเป็นตัว FRR 190 แรงม้านะคะตัวนี้ก็ บรรจุ คอนกรีตนะคะได้ถึง 4 คิวค่ะ แล้วก็พี่ใหญ่สุดนะคะก็จะเป็น FXZ 320 แรงม้านะคะ เป็นตัว 10 ล้อนะคะ ก็บรรจุ คอนกรีตนะคะได้ถึง 6-7 คิวนะคะ ก็เลือกใช้งานตามหน้างานของท่านนะคะ หน้างานเล็กหน้างานคับแคบอยู่ในเมืองก็ใช้เป็นตัวเล็กของ NMR นะคะ ถ้าแถวบ้านเราเนาะก็ถือว่าไม่ได้คับแคบมากก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมนะคะ ร้านวัสดุก่อสร้างแถว ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะก็ขายดิบขายดีนะคะ เป็นรุ่น FRR 190 Mixer ค่ะ ส่วนหน้างานทำถนนทำโครงการใหญ่ๆนะคะ ก็เลือกใช้รุ่น 10 ล้อ FXZ 320 แรงม้ากันเลยค่ะ ก็เลือกใช้งานได้ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ สอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์แคทได้นะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ 0947966961 ค่ะ หรือว่าจะเข้าตอนนี้นะคะ เข้ามาดูรถได้นะคะ มาชมรถ ตัวจริงได้นะคะ อยู่ที่โชว์รูม อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองค่ะ
จอดถึงวันไหนอ่ะ
จอดตัวนี้นะคะ น่าจะจอดถึงประมาณวันที่ 10 นะคะ เลิกลูกค้าน่าจะวันที่ 10 ค่ะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแคทก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ